สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบมาพ้อกับเจ๊ตาพารวยคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่องยูทูบเนาะ เจ๊ตาจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะ นี่ก็จะเป็นประวัติของมาดามคำนวณ ดารามาดามเด้อค่ะ วันที่ 13 ที่ผ่านมาเนาะ หลุดไป สายวิ่งสายรูด วิ่งรูดกะไม่มาเนาะ สองตัวหนึ่งตัวไม่เดินเนาะค่ะ ของมาดามคำนวณ ดารามาดาม กะบ่เป็นหยังค่ะ ไปใหม่กับมื้อใหม่คือเก่าเนาะ ให้กำลังแรงใจกันคือเก่า ไปตามต่อวันที่ 16 ค่ะ วันที่ 16 เป็นวันจันทร์ ไปลาวพัฒนากับมาดามคำนวณต่อคือเก่าค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณมาดามคำนวณเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ มาไปต่อค่ะ เอฟซีทุกท่าน กับดารามาดาม ลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นให้มา 6 กับ 8 ค่ะ สองตัวสี่หาง 26 28 56 58 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 88 กับ 66 กับ 88 ค่ะ สามตัวสามหาง 628 658 668 สี่ตัวค่ะ สี่ตัวมาดามให้มา 6658 สายวิ่งสายรูดค่ะ 8 เด่นตัวเดียวของมาดามคำนวณ สองตัวสองหางค่ะ เพิ่นเน้นมา 28 58 สองหางค่ะ สามตัว 628 658 สี่ตัวนี่ก็จับตามองเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เอฟซีของมาดามคำนวณ ตามกันต่อเนาะค่ะ 2 ทุ่มครึ่ง ไปต่อค่ะ ไปต่อของมาดามคำนวณ ผ่านไปมา ผู้ใหม่เข้ามา ลาวพัฒนาเนาะค่ะ เลขมีที่มาค่ะ เลขมีที่มาก็หลุดไปคือกันค่ะ เลขมีที่มา กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเจ๊ตาพารวยเนาะ วันที่ 13 เพิ่นก็หลุดไปค่ะ หนึ่งตัวไม่มา สองตัวไม่เดินเนาะ วันที่ 13 นี่หวยลาวออก 630 กับ 16 ล่างค่ะ ของเพิ่นบ่เข้าเนาะ หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทนเลขมีที่มาเนาะค่ะ เอฟซีของเลขมีที่มาเนาะ ถ้าหลุดไป เลขบ่เข้าหลุดไปก็ไปต่อเนาะค่ะ ขออภัยแทนเลขมีที่มา เลขมีที่มาลาวพัฒนาค่ะ วิ่งรูดเพิ่นให้มา 6 กับ 8 สองตัวสี่หาง 62 82 64 84 เปิ้นก็จะมี 66 กับ 88 ค่ะ สามตัวสามหาง 682 684 668 ค่ะ 2 ทุ่มครึ่งวันที่ 16 เป็นวันจันทร์ ไผจะไปต่อเตรียมแคปหน้าจอค่ะ กับเลขมีที่มาเนาะ สายวิ่งสายรูดอย่าลืมพี่น้อง นี่ก็เพิ่นเน้นมาเนาะ 82 84 สองหางค่ะ สามตัว 682 684 ค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขมีที่มาเนาะ แคปหน้าจอไว้ไปลุ้นกันใหม่ค่ะ เป็นมื้อใหม่เนาะค่ะ ต่อไป เลขล็อกจิก ของเลขล็อกจิกเพิ่นก็บ่ทันหลุดเด้อค่ะ เพิ่นก็ยังเข้าอยู่ เข้าไปล่างสองโตมาโตอยู่ค่ะ ตามต่อเอฟซีของเลขล็อกจิกเนาะ สาวน้อยหน้ามนคนน่ารัก คนขยันค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นวันที่ 13 เพิ่นก็เข้าไปอยู่เนาะ ถือว่าไม่หลุด 6 ทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ 6 บน 6 ล่างของเลขล็อกจิก ไผจะตามต่อเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะ วันที่ 16 เป็นวันจันทร์เนาะ วันที่ 16 เป็นวันจันทร์ แคปหน้าจอไปต่อกับเลขล็อกจิก กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกจิกค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ ขอบคุณหลายๆ วิ่งรูดของเพิ่นจะมี 7 กับ 8 ค่ะ สองตัวสี่หาง 78 79 89 80 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 77 กับ 88 สามตัวสามหาง 787 789 780 วันที่ 16 2 ทุ่มครึ่ง ไปต่อกับเลขล็อกจิกเนาะค่ะ ให้กำลังแรงใจกันต่อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน แคปหน้าจอค่ะ ไปต่อ เป็นของใคร เลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าค่ะ หลุดไปเนาะค่ะ หนึ่งตัวไม่มา หนึ่งตัวไม่เดิน สองตัวไม่มาเนาะค่ะ ในวันที่ 13 ประวัติของเพิ่น 13 ลาวออก 63016 ล่าง บ่เข้าเนาะ หลุดไป กลับไปต่อให้กำลังแรงใจคือเก่าเนาะค่ะ เอฟซีเลขลับนางฟ้า ตามต่อวันที่ 16 เด้อค่ะ แคปหน้าจอ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะค่ะ วิ่งรูดของเพิ่นค่ะ วิ่งรูด วิ่งรูดของเลขลับนางฟ้า เลขลับนางฟ้าวิ่งรูดให้มา 8 กับ 1 ค่ะ 8 กับ 1 สองตัวสี่หาง 82 12 85 15 ค่ะ เบิ้ลก็จะมี 88 กับ 11 สามตัวสามหาง 182 185 118 ค่ะ แคปหน้าจอค่ะ ใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะ สายวิ่งสายรูดค่ะ 8 ตัวเดียว สองตัวสองหาง 82 85 สามตัวสามหางค่ะ 182 185 เอาแคปหน้าจอ ใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าลาวพัฒนา วันที่ 16 2 ทุ่มครึ่ง ไปลุ้นลาวพัฒนากันเนาะค่ะ กับเลขลับนางฟ้าเนาะ ไปต่อเป็นของใคร คลิปนี้หกเซียนดังเด้อค่ะ เจ๊ตาเอามาวาง หกเซียนดังค่ะ เซียนหนุ่ม เซียนหนุ่มก็ยังบ่หลุดค่ะ บนล่างเข้าไป 6 วิ่งรูดเนาะ เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ วิ่งรูดของเซียนหนุ่มวันที่ 13 ที่ผ่านมาเนาะค่ะ 6 บน 6 ล่างเนาะ สายวิ่งสายรูด เอฟซีเซียนหนุ่มเป็นจั่งใดแน่ค่ะ มีไผได้บ่ คันได้ก็ดีใจนำเด้อค่ะ มีไผหมานดีใจด้วยเนาะ 6 ทั้งบนทั้งล่าง วันที่ 13 ที่ผ่านมา ประวัติของเซียนหนุ่มค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องเนาะ เซียนหนุ่มวันที่ 16 ไปใหม่มือใหม่ไปต่อค่ะ ลุ้นกันกับเซียนหนุ่มลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มาค่ะ 6 กับ 7 สองตัวสี่หาง 61 62 71 72 ค่ะ เบิ้ลกับ 66 กับ 77 ค่ะ สามตัวสามหาง 667 671 762 วันที่ 16 ตามต่อ กราบขอบบุญขอบคุณเซียนหนุ่มค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาเนาะ แคปหน้าจอใครจะไปต่อกับเซียนหนุ่มเนาะค่ะ ใครจะไปต่อกับเซียนหนุ่ม แคปหน้าจอ ไปต่อ ช.เชษชัย ช.เชษชัย วันที่ 13 ก็หลุดไปเนาะค่ะ หลุดไป 63016 วิ่งรูดก็ไม่เข้าไม่เดินเนาะ วันที่ 13 ที่ผ่านมาประวัติ ช.เชษชัยเนาะค่ะ บ่เดินบ่เข้าหลุดไปก็บ่เป็นหยังค่ะ ให้กำลังแรงใจคือเก่า เอฟซีของ ช.เชษชัย แคปหน้าจอเด้อค่ะ ไปต่อ ไปต่อวันที่ 16 เนาะ เลขหลุดไปก็กราบขอโทษขออภัยแทน ช.เชษชัยเด้อค่ะ อภัยแทนแนวทางของเพิ่นเนาะ ขอโทษขออภัย จั่งใดก็กราบขอบบุญขอบคุณ ช.เชษชัยค่ะ ที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจ๊ตาคือเก่าเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็ขาดบ่ได้คือเอฟซีทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นคนเก่าคนใหม่เนาะค่ะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ มากดติดตามในช่องของเจ๊ตาพารวยเนาะค่ะ เพิ่นมาให้กำลังแรงใจทั้งคอมเมนต์ ทั้งแชร์เนาะค่ะ ทั้งเอฟซีใหม่เพิ่นเข้ามาติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณหลายๆ แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะบ่ได้พลาดคลิปของเจ๊ตาพารวยเนาะ แล้วก็ถ้าเห็นเบอร์ก็เก็บเบอร์ลงเครื่องค่ะ เข้ากลุ่มนำเจ๊ตา แอดไลน์ไป เจ๊ตาก็จะดึงเข้ากลุ่มฟรีเนาะค่ะ เอามาเบิ่ง ช.เชษชัยค่ะ ลาวพัฒนาวิ่งรูด 8 กับ 0 ค่ะ สองตัวสี่หาง 82 02 83 03 เบิ้ลก็จะมี 88 กับ 00 ค่ะ สามตัวสามหาง 802 803 880 ช.เชษชัย วันที่ 16 เป็นวันจันทร์ 2 ทุ่มครึ่ง ไปลุ้นกันลาวพัฒนา เอฟซี ช.เชษชัยก็ล้นหลามอยู่เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นอย่างสูงเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางเนาะ พิจารณาเอา คลิปนี้ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณทั้งหกเซียนเนาะค่ะ แล้วก็ทั้งเอฟซีทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นคนใหม่คนเก่าเนาะ ที่เข้ามาให้กำลังแรงใจเจ๊ตาค่ะ ขอให้พี่น้องมีความสุข มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงค่ะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย เดินทางไปก็ขอให้มีโชคเนาะค่ะ กลับมาก็ขอให้มีชัยค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ